ครับ วันนี้ไทเกอร์พาครัวระเบิดจะมาทำส้มตำนะครับ มีของหลายอย่าง ในนี้ก็จะมีกระเทียมกับพริกที่จะตำก่อนอย่างแรก แล้วก็จะมีน้ำตาล ผงชูรส มะนาวมะเขือเทศ น้ำปลาร้า แล้วก็มะละกอครับ อย่างแรกมาตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียด ชูรส นิดนึงครับ มันไม่ค่อยถนัด ต่อไปก็น้ำตาล ครับ ต่อไปก็ตำอะไร ตำให้ละเอียดและเข้ากันนะครับ ครับ ต่อไปมาบีบมะนาวกับใส่มะเขือเทศกันนะครับ มะนาวหล่น เดี๋ยวลูกนี้ตำก็ได้ใส่ลูกนี้ไปเลย พอแค่นี้ก่อน ใส่มะเขือเทศนะครับ แล้วก็ใส่ปลาร้า ปลาร้าเหลือแค่นี้ก็เลยต้องเทหมดเลยนะครับ แล้วต่อมาก็ใส่น้ำปลา ต่อไปก็ตำนะครับ นะครับ ตอนนี้เรามาใส่เส้นมะละกอกันนะครับ แล้วก็ตำให้เข้ากันครับ แล้วก็เอาเส้นขนมจีนมาใส่นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน มาซิม มาชิมกันนะครับ อืม อร่อยมากเลยครับ สุดยอด ขอบคุณครับ